สวัสดีค่ะ พบเจอนะคะกับคุณแม่เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ สวัสดียามบ่ายนะจ๊ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ แต่ว่ายังมีความเย็นอยู่ สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ คุณแม่ให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆก่อนนะคะ รอบๆศูนย์คชศึกษาของเราจ้า พบเจอกับช่องน้องไอด้าแสนซนนะคะ กับพลายนำโชคนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามให้หนูหน่อย หนูไอด้ายังมีคนติดตามไม่เยอะเลย ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยแชร์ให้กำลังใจน้องไอด้าด้วยจ้า ตอนนี้นะคะน้องไอด้ากำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบักจอยนะคะ ตอนนี้นะใครเห็นนิ่งๆ เจอไอด้าเข้ามาจะทำยังไง โอ้ เมื่อกี้ยังนิ่งๆอยู่เลยนะคะ บักจอยนะคะ น้องจอยของเรา แต่ตอนนี้ดูสิคะ ดูดูดู เห็นพี่มาแล้วดู เป็นเจ้าถิ่นห่วงที่ขึ้นมาทันทีนะคะ ไอด้าไม่สนใจน้อง อ่ะพ่อควานพ่อควาน พ่อควานไปแย่งการมะพร้าวเขาแล้วนะ จับตาดูดีนะคะ คลิปนี้มีช็อตเด็ด บักจอยกับน้องไอด้า ดูดูดูยังจะไปแย่งพี่ดูสิ ดูสิ ไอด้าไม่สนใจนะคะไอด้าหันตูดให้เลยดูบักจอยดูบักจอยทำพี่ไม่สู้นะคะแต่น้องไม่ยอม ชนดูดัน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  เอาหัวชนตูดพี่ไอด้าเลย ซ่านักซ่านัก ทำไมไอด้าไม่เตะขาหลังเหมือนบักจอยบ้างเนี่ย ไอด้าไม่สนใจนะคะไอด้าไม่สนใจน้อง ดูบักจอยยังจะอยากจะหยอกอยากจะเล่นด้วยนะคะแต่ไอด้าไม่เอานะคะ บักจอยของเราซ่าเหลือเกิน ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ชนอีกแล้ว บักจอยนี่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 ซ่าซะเหลือเกินนะชนไอด้านะคะ ไอด้าไม่สนใจ ไอด้าไม่อยากทำน้อง หนีดีกว่าหนีดีกว่าไอด้าบอกว่าหนีดีกว่า ไอด้าไปอยู่หลังคุณแม่จันทิพย์ ไปนู่นดีกว่าดูนะอ่าน่ะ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  บักไอด้าหนีไปนู่นบักจอยจะทำยังไง ยังจะตามไปกวนเขาอีกอ้าวดูดูดู อือหือ อือหือ ไอด้าหนีอีกไอด้าหนีอีก มาตามอีกแล้วมาตามอีกแล้ว ไอด้าจะทำยังไงไอด้าหันตูดมาเลย อุยอันดาหันหน้ามาใส่บักจอยหนีค่ะหนีบักจอยหนี หนีเลย อ๋ออ๋ออ๋อ ชนพี่อีกแล้วอ่าบักจอยเป็นอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย ไอด้าน่ารักนะคะไอด้าไม่สู้น้องนะคะไม่ทำนะคะ ไออ๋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 อ ไอด้าเดินหน้าเข้ามาใส่ ไอด้าพยายามหนีนะคะ บักจอยก็พยายามที่จะตามนะคะ โอ้ไอด้าหนีไปหาพ่อควานแล้วดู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  ดูบักจอย บักจอยยัง ไอด้าไปหาพ่อควานดีกว่าแต่บักจอยไม่ยอมนะคะดูดูดู อ๋อ ดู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 บักจ่อยไอด้าพอควานบอกว่ามานี่มานี่อุ้ยบักจ่อยอุ้ยบักจ่อยไม่ยอมดูบักจ่อยไม่ยอมบักจ่อยไม่ยอม พ่อควานพ่อควานเรียกนะคะพ่อควานไม่ให้ไอด้าไปหาบักจ่อยแล้ว บักจ่อยขี้ดื้อ วันนี้นะคะเนี่ยไอด้าก็มีเพื่อน ค่อนข้างจะ เยอะหน่อยกว่าปกติเนาะ ดูบักจ่อยไม่มีเพื่อนเล่นอยู่ไม่นิ่งนะคะ อันนี้น้ำค้างนะคะน้องน้ำค้าง อ้าวพ่อควานเบิร์ดทำอะไรเนี่ย จะเป็น จะจะเป็นควานเออจะเป็น จะไม่เป็นควานนะคะแต่จะเป็นพราน พรานบุญ มาอีกเชือกหนึ่งแล้วจ้ามาอีกเชือกหนึ่งแล้ว อันนี้วันเพ็ญนะคะ วันเพ็ญจะไปอาบน้ำ มาอีกเชือกหนึ่งแล้วจ้าอันนี้จำได้กันไหมเอ่ยว่าเชือกนี้คือชื่ออะไร นี่นะคะไดมอนด์นะคะไดมอนด์ อ่ะคอยดูนะคะบักจ่อยอ้าวบักจ่อยเห็นไดมอนด์ไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ เวลาพี่ไอด้าทำไมชนดีจังเลยอ่ะ บักจ่อยลำเอียง พ่อเบิร์ดนะคะพ่อควานกำลังเตรียมตัว ตอนนี้มากี่ตัวหนึ่งสองสามสามสาวแล้วนะจ๊ะแล้วก็จะมีนะคะแม่จันทิพย์ แล้วก็บักจ่อยขี้ดื้อ แล้วก็มีจันอ่าจันเพญเนาะคุณแม่จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ไม่เจอกันนานเลย อืมคุณพ่อเตรียมตัวแล้ว ดูบักจอยดูบักจอยนะคะ มีพ่อควานอยู่ข้างบนแล้วบักจอยยังจะซ่าอยู่ไหม โอ้มือนี่ยังจะคว้าพี่นะคะ คว้าจับพี่แล้วพี่ไม่สนใจนะคะพี่ไอด้าไม่สนใจบักจอยแล้ว บักจอยดื้อเกิน ชอบชนพี่นะคะชอบแกล้งพี่ ที่ตัวอื่นบักจอยไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ดูดูยังซ่ายังซ่านะคะยังจะเดินมือนี่ยังจะคว้านะคะ ไอนาไอดานะคะนิ่งนิ่งเงียบเงียบ โอ้โหดูโยนดูโยน ดูบักจอยโยน ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะกดแชร์นะคะหลังดูคลิป คลิปนี้เสร็จนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องไอด้าด้วยนะคะ ดูบักจอยบักจอยอย่าซ่าบักจอย ดื้อนักเขาไม่เล่นด้วยเลย ไอด้าจ๋าจะไปแล้วเหรอ ไอด้าจ๋า bye bye ก่อนแล้ว bye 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 ฝากกำลังฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะส่งกำลังใจมาให้ไอด้าเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่นะคะดูบักจอยคุณแม่นะคะต้องขอลาไปก่อนจ้า
คุณ